เขายิงกันแล้วดูดิทุกคนเพราะว่าผมสร้างห้องมาผิดทุกคนผมสร้างแบบยิงทีมกันเองได้ทุกคนดู โดนหยอกจนออกไปแล้วทุกคนมาแต่ไม่เป็นไรสองคนก็ตึงได้นะ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอก้าวสวัสดีชาว Free Fire ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีกเช่นเคยนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วนะฮะที่เราโดนเด็กท้า สองหนึ่ง นะฮะในคลิปนี้ผมก็ให้น้องเขาไปพาเพื่อนมานะฮะแต่ว่า <laughs> เขายิงกันแล้วดูดิทุกคนเพราะว่าผมสร้างห้องมาผิดทุกคนผมสร้างแบบยิงทีมกันเองได้ทุกคนดูโอ้โหเขายิงกันแล้ว <laughs> น่าจะยิงกันยับเลยทุกคนตอนนี้ก็ล้มไปหนึ่งแล้ว มาเดี๋ยวเราจะ <laughs> รอเขาแกล้งกันเสร็จก่อนนี่ไงเขาชุบมาแล้วทุกคนเขาชุบมาแล้วมา อ้าว <laughs> เขายิงกันอีกแล้วทุกคน นี่ไงหนึ่งหัวมาแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอซ้ำก่อนเลย เออทุกคนผมจะเล่น step กระโดดแบบไว้ F F F นะทุกคน <laughs> ไว้ F ต่างหากทุกคนมี F แค่สองตัวมาอ้าว ล้มอีกแล้ว นี่ไง เขาแกล้งกันนะทุกคนผมไม่น่าสร้างผิดเลยไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะทุกคนแต่ผมก็จะพยายามทำให้มันสนุกละกันโอเคอยู่ไหนเพื่อน เฮ้ยน่าอยู่ในนี้ทุกคนนี่ไง จ่อยวอก่อน เอ้า ชนะแล้วเหรอทุกคน <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาในรอบนี้เราก็ได้ทำการซื้อคองซวงแบบไม่มี skin มาด้วยนะฮะเพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ดีแค่ชุดนั่นแหละทุกคน <laughs> มันไม่มี skin ปืนอื่นๆเลยเอานั่นไง ล้มไปหนึ่งเอ้ย โอ้โหเอ้ยยิงพื้นทุกคนแป๊บนึง เอาแล้วเขาจะ กระโดดมาทำไมไม่โดด โอ้โหแป๊บนึงผมจะตายทุกคนสงสัยน่าจะกระโดดผิดนะเลยกระโดดห่วงยางมาทุกคน มา โอ้โหปืนกลด้วยว่ะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะใช้บ้างโอเค ไม่ตายแป๊บนึงอย่ารีบเพื่อนอย่ารีบค่อยๆมา อืมซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวเขาจะซุบกันนะฮะทุกคนเราต้องซ้ำก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะ อย่าเจาะเพื่อนอย่าเจาะอย่ายิงเท้าเรานะเพื่อน เฮ้ยออกไม่ได้ทุกคนรูก็มี อ้าว ขอโทษนะ เรากดตัวนายเราขอโทษ เกมที่สามดูเหมือนว่าเขาจะไม่หยอกเล่นกันแล้วนะทุกคน มาดูดิสี่คนเต็มอยู่เลย หรือว่า ออกแล้วก็ไม่แน่ใจแต่ยังมีคนเหลืออยู่นะทุกคน มา ไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดนดิโดนแต่ว่าโดนตัวแล้วก็ไม่ตายด้วย คนนี้เอ้ยคนนี้ออกแล้วทุกคนออกหนึ่งคนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะ ข้างหลัง ไม่ทันได้ยิงทุกคนเข้าไป ไม่โดน นี่ไงหนึ่งเออเออหนึ่งทีทุกคนไม่เป็นไรพันยาได้ พันยากบเกลื่อนได้นะฮะ ผมอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยก็ ก็แปลกจริงกันแหละ ไม่ตาย โอเคสองหัว โอเค คนนี้น่าจะออกแล้วทุกคนดูดิออกกันหมดแล้วอ่ะ ในตอนนี้ในแมปก็เหลืออยู่สองคนแล้วที่เล่นจริงๆนะฮะอีกสองคนก็ โดนหยอกจนออกไปแล้วทุกคนมาแต่ไม่เป็นไรสองคนก็ตึงได้นะถือว่าแบบ ผมสร้างผิดไง ไม่โดน นี่ไงหนึ่งหัวแบบแดงแบบโคตรแดงเลยทุกคนไม่น่าจะมีเหลืองนะฮะ ตีนโพ ตีนโพนายตีนโพ มา เดี๋ยวอยู่คนสุดท้ายแล้วทุกคนมารู้สึกว่าคลิปนี้จะเล่น ออกแนวง่ายๆนะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าจะสนุกกันไหมนะฮะแต่ผมจะพยายามทำให้สนุก เหลืองเต็มเลยทุกคนแต่ว่าก็โดนแดงนะฮะ ตอนนี้สกอร์เราก็สี่ต่อศูนย์แล้วนะฮะแบบไม่มีธงไม่มีเท่าเลยทุกคน นี่ไงสโคปลากแดงมีเหลืองหน่อยๆนะทุกคน หูไม่โดน ไอวอลไม่ติด เฮ้ยไอวอลไม่ติด เหมือนว่ามันจะดีเลยหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่แน่ใจนะผมตั้งไม่ค่อยติดเลยต้องแบบสแนปเอาละกัน มาเพื่อนไอวอลม่วงอีกแล้ว คนนี้แบบชอบเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยทุกคนมา หูปืนกลทุกคนเดี๋ยวเราต้องพันยาก่อนเดี๋ยวเราจะตายถ้าเราไม่พัน มา นี่ไงกลมากลกลับดิเพื่อน นายกลใส่เราเราก็กลกลับนะฮะ รอบนี้ก็ได้เป็นทางด้านของด่านเคปเทานะฮะทุกคนสกอร์ห้าต่อศูนย์ทุกคนโคตรตึงอะ แต่ผมเล่นอาจจะไก่ๆหน่อยนะทุกคนมันอาจจะไม่พงไม่พิวเหมือนเมื่อก่อนนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นโคตรนาน มา ไม่โดน โดนแต่ตัว นี่ไงแดงทุกคนไม่เอออุ้ย ล็อกตัวนอนทุกคน ปัญญาอย่าเพิ่งมานะเพื่อนเราขอปัญญาก่อน โอเค เขาชุบกันไหมเนี่ย ไม่น่าจะชุบนะทุกคน เขาน่าจะเล่นแบบบีสัจจะสติริยธรรมนะทุกคน ลิ้นพันหมดแล้วอะไรคือสปัจจริยธรรมโอ้โหไม่โดน ไอวอลม่วงอีกแล้ว ทำไมต้องไอวอลม่วงเป็นคนสุดท้ายก็ไม่รู้นะทุกคนเขาน่าจะโหดทุกคนแบบมีเชิงเยอะอะไรเงี้ยแล้วรูมีแต่ออกไม่ได้ในเกมโอ้โหหน้าต่างก็เข้าไม่ได้อีกเวรกรรมทุกคน มา นี่ไงยืนสแนปอะไรล่ะเพื่อน เพื่อนจะยืนรออะไรเพื่อน มาตอนนี้สกอร์ก็หกต่อศูนย์แล้วเดี๋ยวเราจะอ่อนให้ละกัน นี่ไงเหลืองอ้าว ล้มแล้วทุกคนเขาน่าจะยิงกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะยิงทีละเม็ดละกันถือว่าเป็นการทำให้คลิปมันยาวขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนแบบดูแล้วมันจบไวเกินอะไรเงี้ย โหโดนหัวเม็ดหนึ่งนั่นนั่นเมื่อกี้ ไม่โดน โอ้โหแล้วต่อไปอุ้ยเจ็บนะทุกคนเจ็บนะแป๊บนึงนั่นไงยิงหัว <laughs> เขายิงหัวทีมตัวเองกันหมดแล้วดูดิทุกคนมา เดี๋ยวเราจะค่อยๆยิงละกัน โหทุกคน โหเจ็บ ผมนี่แหละเจ็บทุกคน หูเลือด แป๊บนึงนายแป๊บนึง อย่าเพิ่งรีบมา เฮ้ยรอดรอดทุกคนรอดรอดรอดโอเค ไม่โดนแป๊บนึง โอ้โหรูออกไม่ได้อ้าว ก็ถือว่าอ่อนให้ละกันสำหรับตาเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอา เอ็ม พี ยิงแบบโคตรไกลเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนแดงอย่างเดียวหรือเปล่า ไอ้วอลไม่ค่อยจะติด นี่ไงติดอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องใช้ นี่ไง เอ็ม พี รูด โคตรไกลเลย ผมไม่ตาย แป๊บนึงเพื่อนอย่ารีบ อย่ารีบเรารู้ว่านายอยากยิง ตึงว่ะทุกคนตึงว่ะรอบนี้เหมือนเขาจะเอาจริงแล้วนะทุกคนแบบเขาแบ่งทีมกันแล้วดูดิไอ้วอลม่วง ออกมา นี่ไงเหลืองไปทีนึง โหทุกคนเขาแบ่งทีมกันแล้วว่ะ เอ้า ผมไปยิงพื้นทำไมทุกคนผมจะตั้งไอ้วอล ตอนนี้สกอร์ก็หกต่อสองแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่สวยแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราจะปิด job ปิดฉากกันเลยนะสำหรับ คลิปในวันนี้ นี่ไงหนึ่งหัวลูดไปเหลือไอ้วอม่วงคนเดียวละมา ไอ้วอม่วง นี่ไงไอ้วอม่วงก็ <laughs> ได้มาเจ็ดต่อสองนะฮะทุกคนสำหรับการท้าเด็กน้อย สี่หนึ่ง แต่ว่าเขาหยอกล้อกันจนแบบเพื่อนหัวร้อนออกกันหมดแล้วนะทุกคน ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะฮะทุกคนสำหรับการมาท้า สี่หนึ่ง กับทีมน้องฟาดีนะฮะแต่ว่าเพื่อนเขาหัวร้อนจนแบบกดออกกันไปเหลือแค่สองคนนะฮะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดผมได้มีโอกาสมาเล่นกับน้องเดี๋ยวก็จะชวนน้องมาเล่นใหม่นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะฮะอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง คลิปละกันนะฮะจะพยายามลงให้ได้ละกันนะฮะคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเน่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ